YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรายังอยู่ที่ฮอกไกโดนะคะ ซึ่งคืนนี้นะคะ เราจะพัก Airbnb เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะพักกันห้องไหนค่ะ
แม่ปุ๋ยดูนี่ ก็คือตอนทางที่เราขับมาที่เนี่ย เราเจอหมาจิ้งจอก2 ตัว
เจอในสวนสัตว์เหรอ
ไม่ ตามป่าเลย
ข้างทางเลยเหรอ
ใช่ และเจอกวาง1 ตัว มันกำลังเดินผ่านไป อยู่แถวชุมชนเลยใกล้หมา
ปกติค่ะ
จิ้งจอกตัวหนึ่งอ่ะ มันเป็นสีส้มอีกตัวหนึ่งมันส้มออกขาวๆ มันน่ารัก้มาก
โอ ยปกติเนาะ
มันนั่งอยู่อีกตัวหนึ่งที่มันส้มกว่า
กวางหมาจิ้งจอกเราบ้านเราจะเจอที่สวนสัตว์แต่อันนี้เราเจอข้างทางเลยแม่ปุ๋ยมาที่
จะ
Furano นะคะ
แล้วทางมาตรงเนี้ยมันน่าจะมีหลายทางนะ แต่เราตอนที่ทางที่เรามาเนี่ย เป็นทางที่แบบเปลี่ยวมาก <laughs> เป็นแบบ
ป่า
จริงๆ ถ้ากลางวันอ่ะไม่เป็นไรหรอกแต่หมายถึงว่ากลางคืนก็มืดๆเลยอ่ะ
ใช่ดูสิตอนนี้คือมืดตื้อๆเลยค่ะทุกคน
ไม่มีรถสักคันเลย อ่ะ
มีหิมะตกด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวแม่ปุ๋ยไปเช็คอินก่อนนะคะ เราเข้ามาที่ห้องแล้วนะคะเราอยู่ชั้น2ห้องแรกนะคะ
เปียกมันเปียก
อู้มันเปียก
เพราะเป็นหิมะตอนนี้มา
เป็นหิมะละลายไง
ตรงเรายิ้มเหยียบไปแล้วอ่ะ
พอ เปิดประตูเข้ามาแล้วนะคะก็จะเจอเหมือนเป็นห้องตรงโล่งๆตรงนี้
เมื่อไหร่ก็ปุ๋ยจะแกะเจ้านี่ยิ้มถอดถุงเท้านะ
เป็นห้องรับรอง แล้วก็จะเปิดเข้ามาเชิญครับ
เข้ามาปุ๊บห้องรับแขก
นี่เป็นห้องรับแขกนั่งเล่นตรงนี้
ห้องนั่งเล่นมีโซฟา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโต๊ะทานอาหารนะคะจะมีไมโครเวฟเครื่องปิ้งขนมปังกาน้ำร้อนมีตู้เย็น มี อ่างล้างจานและมีเตาด้วยนะทำอาหารได้ด้วยนะคะ
เตา แล้วก็ หลายๆอย่างก็อยู่ในนี้นะ
ไม่แม่ปุ๋ยดูนี่ตะเกียบเขาน่ารักมาก
เฮ้ยมีช้อนมีตะเกียบอะไรให้ด้วยนะคะ
มีหม้อหุงข้าวด้วยนะแม่
นี่ตะเกียบ
มีหม้อหุงข้าวมีกระทะหม้อชาบู
มีหม้อหุงข้าวมีหม้ออะไรไม่รู้อีกอันนึง มีเขืองเขียงมีเอาเองมีครบอ่ะ
มี หม้อกระทะอะไรด้วยนะคะตรงเนี้ยมีกระทะด้วย
ระวังมันหล่นนะไหนอ่ะ
แล้วก็ตู้เย็น
อ่ะเดี๋ยวดูให้
นี่ มีนี่เลยนะเป็นพวกแบบซอสต่างๆมีนมด้วยนะ
มีไข่มีขนมปังมีให้หมดเลยนี่คือเรากินได้หมดเราใช้ได้หมด
ใช่ นี่กินได้
นี่คือ
ไอ้พวกนี้
หมดเลยเพราะว่าแถวนี้
อะไร
ซอส
ไม่มีร้านอาหารนะคะ ตรงนี้คือโซนแบบว่าโซน
ห้องน้ำอาบน้ำ
ห้องน้ำนะคะอู้
อันนี้ร้อนมาก
อันนี้คือ อ่างล้างมือ
เธอรู้ได้ไงอ่ะ
อ่างล้างไม้ล้างมือซักผ้า
อุ้ย นี่ทุกคนดู มี
เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าด้วยผ้าเช็ดตัว
เขาก็จะมีให้เปลี่ยนให้ตลอด
แล้วนี่คืออะไรท่อๆเนี่ย
อันนี้ระวังอันนี้บอกไว้ก่อนอันนี้เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น
ท่อทำน้ำร้อน ป้า
เครื่องทำความร้อน
สูงก่อนสิ
อันนี้เราปรับสีก็คือมันจะอุ่นเลย ปรับหนึ่งก็คือเป็นแบบธรรมดามาตรฐาน
ปรับเรายังไม่ได้ใช้
สมมติเราจะใช้ก็ปรับสี่
ป้าปิดหรือห้า
แล้วก็ตรงนี้ห้ามจับห้ามอะไรมาพาดเพราะมันร้อนห้ามแตะ
ป้าปิดสิคะนี่ปิดก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็นี่ห้องน้ำห้องส้วมแค่นั้นเอง
อ๋อชักโครกนะคะเขาแยก
ก็ดีนะ
ป้ามันปิดยังไง
โซนเหมือนเดิม
ไม่ได้ปิดค่ะเบอร์หนึ่ง
แล้วตรงนี้ห้องอาบน้ำใช่ไหมโอ้มีอ่างด้วยเหรอ อุ้ยมีอ่างอย่างนี้เลยนี่ไง
มีเหรอ อ๋อมีด้วยเอาให้อาบน้ำ
อ่างมีโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ตรงนี้นะคะคือห้องเอากระเป๋ามาวางตรงนี้เป็นห้องแต่งตัวอะไรก็ได้นะคะ
เฮ้ย
เป็นเสื้อผ้า
แล้วนี่เป็นเหมือนแบบบางทีมาหลายๆคนอ่ะพ่อบอมว่ามา
แล้วจริงๆที่นอน เป็นกลุ่ม
อันเนี้ยประมาณ4 5 6 คนได้สบายอ่ะ
เราจะไม่นอนห้องนี้นะคะ นี่คือห้องแต่งตัวเพราะเรามีห้องนอนแล้วไปดูกัน
นี่
นี่
อ่ะเปิดไฟ
เปิดไฟหน่อยเปิดตรงไหน
เยี่ยมขอเปิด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 
เปิดตรงไหน โอ้ย
เยี่ยมดึงแรงมากเลยอะ
โอ้โห นี่เอาจริงๆแล้วนะ
นี่
โอ้โห
สามารถปูได้ตรงเนี้ยน่าจะได้3 คน ตรงนี้นะมุมมีเบาะและตรงนี้อีก
นุ่มมากตรงนี้เห็นไหมบอก
และตรงนี้ก็จะมีเตียงอีก
แล้วก็ตรงนี้อีก 2เตียงเรามากัน 4คนน้องคนละเตียงไปเลยนะคะ
2 เตียง ดูดิมีเครื่องโดนฝุ่น
ถ้าอยากลองห้อง
มีถุงน้ำร้อนอะไรนะที่แบบ ความร้อนอะไรอย่างเงี้ยนี่คือห้องนู้น2ห้องนี้2นะคะยิ้มแย้มนอนได้เลยและหนูยิ้มแย้มจะนอนห้องไหนคะ
มีหนังสือด้วย ห้อง นู้น
ห้องนู้น
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่6
ยิ้มนอนกับแม่ปุ๋ยจะเละเลย
นอนกันเองก็ได้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ
ว้าว
นี่นะคะ ก็จะเป็นเหมือนบ้านพักส่วนตัวเลยมีครัวมีอะไรครบเซตเลยนะคะ
ดีนะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเราจะได้ทำอาหารกินกันบ้างเพราะอาหารไทยไม่ค่อยมีนะแม่ปุ๋ยเนาะ เราจะได้เผื่อมีอะไรมาทำกินเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ทำอาหารไทยกินเอง
น่าเบื่อ
ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับห้องพัก Airbnb ของเรานะคะอรุณสวัสดิ์ค่ะ เนื่องด้วยเราพัก Airbnb นะคะ เราก็เลยต้องหาข้าวกินเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันมื้อเช้าวันนี้มีอะไร นี่ตรงนี้นะคะจะเป็นเหมือนข้าวหน้าขาปูมายองเนสมันเป็นขาปูไม่ใช่ปูอัดนะ มันเป็นขาปูนะ
แม่ปุ๋ยเปิด
ขาปูจริงๆเหรอ
แล้วปูอัด ขาปูแล้วปูอัด
ขาปูจริง
ขาปูจริงๆใช่ไหม
แม่ปุ๋ย
แม่ปุ๋ยว่ามันเหมือนปูอัดบ้านเราเลย
ตะเกียบเนี้ยมันน่ารักมากเป็นของที่นี่
ๆ
เป็นของที่นี่เป็นรูปดอกไม้นะคะของหนูยายก็เป็นรูปดอกไม้นะคะ ทีนี้เขามี
หุยมันอร่อยมาก
จานชามช้อนแม่ปุ๋ยก็คิดว่าอุ้ยมันแต่มันเหมือนปูอัดบ้านเรานะเพราะบอมบอกว่ามันเป็นขาปูจริงๆโอ้เป็นข้าวหน้าขาปูจริงๆนะทุกคน
ขาปูจริงๆค่ะ
แล้วก็ตรงนี้มันเหมือนเป็นปลากระป๋องนะคะ แล้วตรงนี้เหมือนปลาซาบะอันนี้ปลาที่โอโตยะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่แม่ปุ๋ย โรยด้วย ผงลาบนะคะพกผงลาบมา <laughs> อร่อยไหมคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนี่พริกเค็มคุณยายสุนทรนะคะแม่ปุ๋ยพกมาเวลามาต่างประเทศทุกทริปเลยนะคะใครอยากได้ก็ไปสั่งซื้อได้นะคะ
กรอบอร่อย
ใช่
เอามาหลายวันก็ยังกรอบอร่อย
เป็นน้ำพริก ที่ไทยเลย
แต่ ใครกินเผ็ดไม่ได้มันมีแบบเผ็ดน้อยนะยิ้มกินแบบเผ็ดน้อย
ยิ้มแย้มสั่งแบบเผ็ดน้อยนะคะ
ถ้าสั่งก็จะได้เผ็ดน้อย
เด็กๆสามารถสั่งเผ็ดน้อยได้มีกิมจิมีขนมปังนะคะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกค่ะจะหลังจากที่แบบ หิมะตกหนักมากฟูมากตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะ มาดูค่ะ ดูค่ะทุกคน โอ้โห ฟูมา ตกหนักมาก ดูสิบนหลังคาเต็มไปด้วยหิมะค่ะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะ และวันนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มแย้มไปเล่นหิมะที่พักของเราตรงนี้เลยแถวๆตรงนี้เลย พกที่ปั๊มหิมะมาเป็นรูปร่างนะคะยังไงก็ ดูได้นะคะที่คลิป ปั๊มหิมะนะคะ